เอา
ผมเดินเองได้ เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ เชิญนั่ง ตาคุณเป็นไรเนี่ย
มองไม่ค่อยชัด สงสัยอักเสบนิดหน่อย
หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไงถนนตั้งแปดเลนผมต้องมาเชิญโชคกับรถบัสรถเบนซ์รถเข็นมอเตอร์ไซค์จักรยานมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้แดกกูหรอก นี่ยังไม่รวมเกาะกลางนี่นะ
ทำไมไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
นี่ มีสะพานลอยเข้ามาอีกแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยว หมอขอตรวจตาคุณหน่อยละกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไฟมันกินเข้าไปในตา ถ้าผมมองไม่ผิดสงสัยเป็นหลอดสีนน ทำไรหมอ
เดี๋ยวหมอขอตรวจเช็คตาคุณหน่อยละกันเดี๋ยวคุณมองนาฬิกานี่แล้วกันนะ
นาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปรานแต่ผมขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทตาผมเร็วมากแฟงเร็วๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยรังแกหมอ ไป คอ คอจะหักตาย ผมบอกแล้วไงผมเตือนคุณหมอแล้วนะครับ
นี่ คุณฟังหมอนะหมอคิดว่ายังไงตาคุณก็ไม่มีทางกลับมามองเห็นหรอก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอ๊ะอันนี้ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือน อันอันนี้ไม่เหมือน อันนี้ออกรู้มากอันนี้ออกรู้มาก
อันนี้ออกแนวฉีก
อ่าออกไม่ได้แนวฉีกอันนี้แนวรู้มาก
หมอถ้าทายไม่ผิดมันใกล้ถึงเวลาของผมแล้ว ยังไงหมอต้องรักษาผม
ยังไงคุณก็ไม่มีทางมองเห็น
มองเห็นได้
ไม่เห็น
เห็น
ที่แหละที่คุณรอขมับแม่ง